สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะจะพามาเล่น ของเกียนให้ดูนะครับก็เล่นธนูให้ดูด้วยนะว่า ผมจะยิงยังไงฮะแต่สเต็ปเขาผมยังจับทางไม่ได้นะถ้าจับทางไม่ได้ก็ต้องใช้ลูกระเบิดนะครับ ก็มาดูกันนะครับตัวนี้เป็นตัวอ้วนผิวนะของผมเอง ตัวนั้นเหมือนจะเป็นตัววิกป่ะวะเขาเลยวิ่งไวๆอ่ะโอ้ยจุกเลย เขาตายไม่เกิดนะตัวนี้เป็นยศใหม่นะครับยศโอ้ยเขาเล่นได้ถึง3ดาวไม่ธรรมดาเนี่ย เป็นระดับเขาเรียกอะไรพล นายพลอาวุโสนะ
Double kill.
ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นได้ประมาณไหนนะของเกียนธนู vs ซองไซก้านะแล้วก็ระเบิดกะโหลกนะครับ นี่นะครับก็ ค่อนข้างเกรียนนะเสือกโดนลาดอีก ผมจะโจมตีเขาได้ไหมโอ้ยเขาเกิดแล้วเขาวิ่งไวอะหลบก่อน วิ่งโคตรไว เรียบร้อยไซก้าตันก็ให้นะ โอ้ยปืนแรงปืนแรงโอ้ยปืนเขาแรงอะ เรียบร้อยปืนเขาแรงนะก็ต้อง จบด้วยระเบิดเกรียนนะครับ มาดูเป็นธนูนะ มีคนเข้ามาแล้ว ปึ๊บ นี่คือการหลอยยิงนะแล้วเสือกหลอยยิงที่แบบไม่โดนเลยนะ
Chain killer.
โอเคลูกหมดนะหมดประโยชน์ทิ้งไปนะฮะ ที่เหลือเอาไซก้าตันนะ มาดูกันครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ
Chain killer.
พี่เขาโหดมากเอ้ยไส้แตก <laughs> ผมว่าต้องมีหัวร้อนกันมั่งนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเล่นกับผมแล้วหัวร้อนนะครับ โอ้ดูดิดูดิโอ้ <coughs> ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นยศใหม่ใน PB นะครับแต่ผมว่ามันดูไม่ค่อยมีออร่าเลยยศใหม่เนี่ย โอ้ย ให้ <coughs> ไม่เอาสักลูกเลยเหรอ โอ้ย ลูกซองระยะไกลฮะ นี่แน่โดนจนได้นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นขำๆนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่ขำนะฮะ เพราะว่าโดนของเกรียนไปก็หัวร้อนเป็นเรื่องปกตินะ เนี่ย อุ้ย ไม่เจอ เย้ยฟันโดนกี่มัน เอ๊บ อันแน่อุ้ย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 ลูกซองรัว ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาด เรียบร้อย เอาให้โอ้ยไม่ทันสกอร์เปียนนี่หว่า ไอพี่เขาสกอร์เปียนมายิงผมอ่ะ ไอพี่ทะลึ่งยังไง เอ้ยทั้งที77ทั้งสกอร์เปียนก็มาดิฮุกฮุก เอ้ยเติมเลือดโชว์ไอ้ซ่า อ่ะให้อีกลูกนึงเอา ขึ้นฐานมันดีกว่านะตอนนี้อยู่ที่ 2-2 นะฮะ โอ้ย เรียบร้อย ไหนว่า สวยอะสวยสวยสวยถ้ายืนแบบนี้ผมก็หลอยแม่งสบายใจเลยนะ ดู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  เฮ้ยมันยิงขนาดนั้นวะ ซองควงนี่มันควงยังไงก่อน จะเป็นลูกซองไซก้านะข้อดีคือว่าแม่งรัวนะครับ บึ้ม เอาไม่ตายเฉยวะ ว่าผมกะระยะธนูผิดนะปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยโอ้ย โอ้ยซอมบี้อย่างรัวนะมันจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ <coughs> โอ้ยดูดิ เม็ดเดียวนี่รู้เหลืองเลย เอ้ยเฮ้ยอะเอ้ยอะไม่โดนว่ะ เฮ้ยพี่เขาหลบเก่งจริงไหนเอาใหม่ดิ เอาไม่โดนก็ไปลูกนึง ง้าง ง้างเอาดิ แตก แหมซอมบี้นี่แรงจริงๆยิงซะผมร้องเลยดูไอ้ทำเป็นหลบ ทำเป็นหลบ The Matrix เอาให้บึ้ม <laughs> หลอยนะหลอยหลอย พี่เผลอพี่เผลอพี่เผลอ แจ๋วแจ๋ว ดุเดือดกันเลยทีเดียว เขาวิ่งไวดีว่ะชอบว่ะ พี่เขาหลบเก่งเก่ง เอาให้ ธนูแบบสอยแบบอึกอึกอึกเลยนะ ย่องมาย่องมาอ้าวตายแล้ว ไซก้าหลอยมัน โถ่เว้ยเฮ้ย โอ้ย สวย อ๋อกูนึกว่ามันยิงอะไรกัน ถล่มนะ ลูกซองสายถล่มนะไซก้า เอ้ยหลอยมึงไอสัตว์เอ้ยกูสาหลอย ล่อซะเลือดกูโหดเลย นี่นะฮะ ลูกซองสายหลอยนะ เอาให้ แต่ทีมผมนี่แหละสามัคคีกันดีเนาะ อึ๊บไม่ อึ๊บเอ้ยมาอึ๊บเอ้ยล่วงล่วง พิซซ่าอ่ะให้ให้ไม่ทันนะมันเกิดไว ไม่เป็นไรเอาใหม่ ปึ๊บล็อกเป้าพร้อมแล้วยิงเลย เอาไอ้เหี้ยซากเก็บมัน มาหายกระพริบหายกระพริบ โอ้ย แต่เขากระพริบอะตัวนั้นหายกระพริบตัวนี้กระพริบแทนนะหลอยเหรอน้อง <coughs> ล็อกเป้า เตรียมขีปนาวุธนะยิงแม่งเลยเอาไม่ตายไม่เป็นไรไม่ตายก็โอ้โหแต่ผมเกือบตายนะ ถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ยฮะ เอาให้ ไอ้เหี้ยรัศมีระเบิดแม่งน้อยมากเลยไอ้ระเบิดขว้างหัวกะโหลก
Chain killer. Chain killer.
ไซก้านะไซก้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยไม่เห็นเอาไหม ธนูมีด้วยกัน7 เม็ดนะ จ้าเอ๋ ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมเตรียมระเบิดก่อน เอ้า
Double kill.
โห
Triple kill.
คว่ำไป เอ้านี่คือการหล่อยนะฮะ ผมว่ามันต้องมีคนหัวร้อนบ้างแหละใช่ไหม แต่เป็นผมโดนอย่างนี้ผมก็หัวร้อนนะฮะ ใจเขาใจเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องยิงเขาเยอะๆนะฮะ ไม่ ยิงเสร็จก็ต้องเติมลูกฮะแต่ผมไม่เข้าใจเวลาเติมลูกทำไมมึงต้องควงแม็กด้วยผมรู้สึกว่ามันช้าลงนะ ยิงโดนกีมันนะ ไหนผมลองซองหมุนหน่อย54 ตัวแล้วจังหวะ จะว่าเกรียนก็เกรียนนะก็เกรียนของจริงนะคลิปนี้มาเล่นของเกรียนให้ดูนะ เอาน้องน้อง เดี๋ยวผมเตรียมระเบิดให้เอาให้เอาไอ้ที่นี่แม่งมาบัฟระเบิด ให้ สวยสวย สวย เจอลูกซองไซก้าเข้าไปเอื้อเจอที77แต่ทำไมทีมนู้นไม่เข้าวะอีกตัววะ เซ็งเป็ดเลยเอาให้ โอ้ยิงยิงเอายิงเอาเอายิงเอายิงเอา ตอนนี้ก็60ตัวแล้วนะฮะ นี่ไม่ใช่การปั๊มนะนี่คือการเล่นของเกรียนนะครับ เอาให้ปะ ตายซะไอ้น้องเอาบึ้มไอ้มึงอึดว่ะ ยิงทะลุควันเลยนะ เมื่อกี้มันฟุกนะฮะผมยิงเดาทางนะครับไม่ได้ว่ารู้มากนะ เดี๋ยวจิบเบียร์แป๊บ ชื่นใจจริงๆอ้าวโดนใครว่าเมื่อกี้ขอโทษ โอ้ยไอ้ซาด ไอ้นี่มันเกิดไว 100% นี่หว่า เอากำลังจะสับเลย นั่นไงมาอีกแล้ว ไป 100% ไอ้3ดอก0ใต้18นี่มึงตั้งใจเปล่าเนี่ย ซิกแซกเก่ง ซิกแซกเก่ง อ่ะให้ อ่ะมีอีกลูกนึงเอาไป บึ้ม อะไรเนี่ย โอ้ยรู้สึกจะโดนเก็บเอาเก็บเอาแล้วนะฮะตอนนี้จังหวะไม่ให้แล้วนะฮะ ลูกพุกเหมือนลูกพุกจะหมดฤทธิ์แล้วฮะ ปึ๊บล็อกเป้าพร้อมแล้วยิง ล็อกเป้าพร้อมแล้วยิงมา ขอธนู อีก2เม็ด ลงบันไดมาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยเอาดิธนูกูหมดแล้วอ่ะ บึ้ม ไปไหนกันหมด ไล่ยิงใคร โอ้ยตายว่ะ ตายเฉยเลย ให้ double kill เอาไป บึ้ม มาวิ่งเข้ามา เฮ้ยทีมผมสามัคคีดีจัง บอกกันว่าสามัคคีคือพลังนะ น้องเอา เอ้ย แม่งเกิดไวดีว่ะฮะ ไอใบเล่แดงเนี่ย สงสัยเกิดไวร้อย ล็อกเป้าอ่ะให้ โอ้ย ซอมบี้กับซองหมุน ล็อกเป้าพร้อมยิง เดี๋ยวผมล็อกเป้าแป๊บนะล็อกเป้าพร้อมแล้วยิงเลย ต้องวัดแรงลมเนี่ยยิงธนู
Double kill.
ไอ้น้อง <coughs> หลอยกูระยะไกล บึ้ม มีอีกลูกบึ้ม หนึ่งลูกไม่ตายลูกสองไม่เหลือนะ บึ้ม
Double kill. Helmet protection.
อะไรอะ
Triple kill.
โยกซ้ายโยกขวาเวลายิงมันต้องโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเดินยิงแบบผมไม่ได้อะเดินแม่งตรงๆเลย เนี่ยหวดแม่งเดินตรงเลยเนี่ย เอ้ย อ้าวทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ต่อหน้าต่อตานะ เอาดิพีชีพ ตายฟรีกู หลบแม่งเลย เอาไปหนึ่งลูก เอาไปสองลูก เติมเลือด เอ้า
Double kill.
เรียบร้อย ขึ้นบ้านมันด่วน เอ้ยตกใจไหมน้อง
Triple kill. Chain killer.
ไปข้างล่างเว้ย โอ้ยแม่งบอกมันข้างล่างแม่งล่อกูข้างหลัง บึ้ม
Double kill.
ของเกียนของแท้นะฮะ ระหว่างลูกโป่งกับระเบิดหัวกะโหลกผมว่าลูกโป่งดีกว่านะแต่คือผมไม่มีนะผมเลยเล่น ลูกโป่งรัศมีมันกว้างกว่านะแต่หัวกะโหลกรัศมีมันแคบมากนะต้องปาโดนแบบจังๆนะฮะแต่ความแรงอยู่ที่95กันเลยทีเดียวนะ
Double kill.
เฮ้ย ยิงกูเอายิงกูเอาเลยนะฮะ ฮะ ฮะ มารอพี่แป๊บ พี่ตันเข้าให้ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วเหรอน้อง
Double kill. Headshot.
โอ้ยซากหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้นะครับของเกียนไม่มีอะไรมากนะครับเล่นยังไงก็
Mass kill.
ชนะนะครับ ใครที่เข้ามาดูหรือชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะ
Triple kill.
จะเล่นของเกียนให้ดูเรื่อยๆนะไม่รู้จะทำคลิปปืนอะไรแล้วนะ ก็ประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Red team win.